Unlock Digital.
การพกพากล้องถ่ายรูปไว้เก็บภาพประทับใจอาจดูยุ่งยากกว่าการพกโทรศัพท์มือถือในยุคนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพ มักจะต้องมีอุปกรณ์เสริมอย่างเลนส์และขาตั้งกล้องมาเป็นส่วนประกอบ เพื่อช่วยให้การถ่ายภาพมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น แต่การจะพกกล้องไปไหนมาไหนด้วยตลอดเวลาคงเป็นไปได้ยาก ดังนั้นสิ่งที่จะมาทดแทนกล้องถ่ายรูปได้ ก็คือโทรศัพท์มือถือ ซึ่งในยุคนี้โทรศัพท์เกือบทุกยี่ห้อ แข่งขันกันด้วยความสามารถของกล้องและความละเอียดของภาพ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ติดการใช้โทรศัพท์มือถือ เพียงแค่เรียนรู้เทคนิคการถ่ายภาพสักเล็กน้อย ก็สามารถถ่ายรูปจากโทรศัพท์มือถือได้สวยงามไม่แพ้กล้องใหญ่เลยก็ว่าได้ สำหรับเทคนิคที่ช่วยให้การถ่ายภาพของเราออกมาสวยงาม ผู้ถ่ายต้องรู้จักจัดวางองค์ประกอบของภาพ ทำให้ภาพดูเรียบง่าย เน้นการเล่าเรื่องราวเป็นหลัก ส่วนมากจะใช้เทคนิค negative space คือการทำให้ภาพมีพื้นที่ว่าง เพื่อทำให้เรื่องหลักโดดเด่นขึ้นมา หรืออาจจะลองถ่ายแบบสไตล์มินิมอลดูก็ได้ ซึ่งเน้นความเรียบง่าย ไม่มีองค์ประกอบเยอะเช่นเดียวกัน อาจจะเพิ่มเรื่องของการคุมโทนสีเข้ามาไม่ให้ฉูดฉาดหรือมีสีสันที่หลากหลายเกินไป การถ่ายภาพจากมุมต่ำหรือการถ่ายมุมเสยขึ้นไป อาจทำให้ภาพดูมีมุมมองที่แตกต่างจากปกติ เพราะคนเรามักถ่ายภาพในระดับอก จึงทำให้ภาพส่วนใหญ่มีลักษณะคล้ายๆกัน ภาพมุมเสยจะช่วยให้ภาพที่ถ่ายออกมาสะดุดตาน่าสนใจ อีกวิธีที่ช่วยให้การถ่ายภาพจากโทรศัพท์มือถือไม่แพ้กล้องถ่ายรูปทั่วไป คือการถ่ายให้เห็นถึงความลึกของภาพ โดยใช้เส้นนำสายตาดึงดูดให้คนสนใจ หรืออาจจะลองถ่ายภาพแบบมีฉากหน้า เพราะจะดึงความสนใจให้คนมองสิ่งที่อยู่ใกล้ก่อน ฉากหน้าที่คนส่วนใหญ่ชอบใช้ เช่น โขดหิน ดอกไม้ ต้นหญ้า เป็นต้น การถ่าย close up หรือถ่ายระยะใกล้เพื่อดึงรายละเอียดของวัตถุออกมาให้เห็นชัดๆ โดยการถ่าย close up ยังสามารถถ่ายกับคนและสัตว์เลี้ยงได้ด้วย เพราะจะทำให้เห็นถึงรายละเอียดของสีหน้า อารมณ์ ซึ่งเป็นอีกเทคนิควิธีที่น่าสนใจเลยทีเดียว หรืออาจจะลองถ่ายภาพในลักษณะที่มีเงาปรากฏอยู่ในนั้น ก็อาจจะทำให้ได้อารมณ์ไปอีกแบบ สำหรับใครที่ชอบถ่ายภาพย้อนแสง หรือภาพถ่ายซิลูเอตอาจจะลองฝึกถ่ายจากโทรศัพท์มือถือดูได้ ซึ่งภาพถ่ายแนวนี้วัตถุที่อยู่ด้านหน้าจะต้องเป็นเงามืด และฉากหลังจะต้องสว่างกว่า โดยการจัดองค์ประกอบให้ลองใช้คนเป็นตัวหลักของภาพ และใช้เงาหรือความมืดนำสายตาไปยังแหล่งกำเนิดแสง ส่วนใครที่ถนัดการถ่ายภาพแบบเงาสะท้อนน้ำ การใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายจะยิ่งสะดวกและคล่องตัว หากเจอแหล่งน้ำที่ใด ก็ลองทดสอบการถ่ายลักษณะนี้ดูก็ได้ จากเทคนิคทั้งหมดที่แนะนำมาความจริงแล้วเป็นเทคนิคที่ไม่แตกต่างจากการใช้กล้องถ่ายรูปปกติ ส่วนมากจะเน้นที่การจัดองค์ประกอบของภาพให้ดูน่าสนใจ ซึ่งโทรศัพท์มือถือจะได้เปรียบตรงความคล่องตัว กระทัดรัด พกพาได้ง่าย หากฝึกฝนดีๆ ผลงานภาพถ่ายของเราก็คงจะสวยไม่แพ้กล้องใหญ่เลย สุดท้ายอย่าลืมว่าการถ่ายภาพสวย ไม่ใช่ว่าจะใช้เทคนิคของกล้องเป็นอย่างเดียว แต่มุมมองและองค์ประกอบของภาพต่างหากที่เป็นส่วนสำคัญทำให้ภาพทุกภาพที่ถ่าย กลายเป็นภาพประทับใจได้